ตกย้อย
สบายดีตอนเช้าของวันที่สิบห้าเนาะ เดือนเจ็ด สองพันยี่สิบตอนนี้เวลาประมาณเจ็ดโมงเนาะตอนนี้เรากำลังเดินทางไปเดินทางออกจากนครปากเซเนาะสิไปบ้านเมย เออบ่แม่นบ่แม่นโทษที่ไปบ้านพักกูดเนาะเมืองเรางามแขวงสาละวัน เพราะฉะนั้นฝนตกเมืองเอาเด้อผู้นำทุกท่านเด้อบ่ได้เคยสนบ่ได้เคยจง ว่าสิแม่นฝนตกแดดออกฟ้าเหลื่อมฟ้าฮ้องไปนั่งขาแค่มันอยู่หั่นบ่อย่าไปสนเนาะบ่ต้องไปสนใจมันมันพิสูจน์จากซื่อๆดอกจะออกไปวิทย์มันก็มันก็แดดโลดเนาะเพราะฉะนั้นงานเฮามื้อนี้ เนาะเฮากำลังจะเดินทางไปแต่ว่าไปไปบอนเดียวเนาะไปบอนเดียวบ่ได้ไปหลายบ่บ่ได้ไปหลายบ้านเนาะเฮาจะไปรวบรวมผู้นำเพื่อเข้างานวันอาทิตย์ วันอาทิตย์งานรวมตัวผู้นำเด้อทุกท่านเด้อ เพราะฉะนั้นคันทุกท่านบอกว่าฝนตกฟ้าแดดฮ้อนไปดำไห้ดำหน้าไกลเปลืองน้ำมันก็บ่ว่ากันตามความเหมาะสมเด้อแต่อย่าสิคิดว่าโทรหาผู้นำหรือแม่ทีมหรือข้าพเจ้าไปซอย <laughs> อย่าคิดเด้อเพราะตอนนี้งานมันหลายแขวงหลายบ้านหลายเมืองข้าพเจ้าพาอยู่ตรงนี้ เสียสละเวลาอยู่ตรงนี้เพื่อซอยทุกท่านให้ทุกท่านมีรายได้ให้ทุกท่านเข้าใจให้ทุกท่านเรียนรู้ให้ทุกท่านเพื่อ จะได้เป็นผู้นำมาแหละว่าง่ายซะถ้าทุกท่านยังคิดคิดนั่นคิดนี่ยังคิดบ่เป็นหยังเด้อข้าพเจ้าสิหนีได้คันคิดบ่อยๆคิดบ่อยๆเพราะผู้นำหลายแขวงตอนนี้รอท่าบ่ว่าภาคเหนือภาคกลาง ภาคใต้เขาท่าเฮาอยู่เพราะฉะนั้นทุกท่านจะมานั่งรอบ่ได้เด้อเพราะฉะนั้นใจสู้ไว้ก่อนขออย่างเดียวคือใจสู้ไว้ก่อนเนาะถ้าใจท่านบ่สู้บ่ได้บ่ได้บ่ได้กินบ่มีข้าวมาข้าพเจ้าจะขอบอกแล้วบ่ต้องมานั่งฮักข้าพเจ้านั่งฮักบริษัทนั่งฮักบริษัทนั้นบริษัทนี้แม้กระทั่งบริษัทข้าพเจ้าก็บ่ต้องฮัก ถ้าเฮ็ดแล้วบ่มีข้าวมาฟ้าวไปขายเลขพุ่นบ่มันง่ายๆบ่บ่ต้องลงทุนหยังหลายเนาะไปเฮ็ดนาพุ่นไปเฮ็ดไร่พุ่นไปเฮ็ดอิหยังที่มันง่ายๆไปโลดเด้อบ่ว่ากันอย่าสิไปนั่งคิดนั่งจมปักเสียเวลา มันบ่แม่นแนวเนาะเพราะฉะนั้นไอ้คือขอฝากไว้เนาะวันอาทิตย์เด้อวันที่สิบวันที่สิบเก้า ถ้าหานคิดว่าบ่มีไผก็ทางก็ต้องไปเองเนาะ ส่วนมีทีมงานส่วนเขามาแล้วก็อย่าสิถิ่มอย่าปาเขาพาเขาไปหาวิธีพาเขาไปไปบอกไปกล่าวไปให้เขาหูให้เขาเข้าใจ เพื่อทำความเข้าใจกับงานของเฮา ว่าเฮาอยากเอิ้นให้ไปเฮ็ดอีหยังเป็นหยังคือต้องไปก็ย้อนว่าบ่เป็นว่าบ่เก่งบ่มีความรู้บ่มีความเชื่อถือนั่นล่ะจังเลยอยากให้ไป เพราะฉะนั้นตั้งใจอยู่ตรงนี้อีกเดือนหนึ่งสองเดือนเพราะท่านอยากหนีเพราะหลายแขวงจองคิวหลายจังหวัดในประเทศไทยอีกนะเขาจองโตอยู่ตอนนี้เพราะฉะนั้นภาคใต้เฮาฟ้าวเนาะเพราะฉะนั้นทุกท่านให้เข้าใจเลยนะเวลาท่านเห็นเงินเขาได้เงินเขาบ่ได้เก่งดอกเขาได้เงินได้หลายเขาบ่ได้เก่งเขาเฮ็ดบ่หยุดเขาบ่เคยใจท้อใจซ้อ สู้